โยบายรัฐบาลอย่างเงี้ยค่ะ เรามีความตั้งใจมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าช่วงระยะระยะเวลามันมันไม่มากเท่าไหร่ แต่ก็จะทำให้ดีที่สุดตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ ที่ได้มอบหมายเอาไว้นะครับ
รู้สึกกดดันไหมคะ
ไม่ละครับ นะครับ เพราะว่าผมเองก็ต้องต้องต้องกราบเรียนนี้ว่า ก็เคยทำงานท้องถิ่นมาก่อน นะครับ ตลอดระยะเวลาที่ทำงานท้องถิ่นมาก็ไม่น้อยกว่า สี่สิบ ปี นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ เอ่อ ในอดีตก็เคยเป็นเขาเรียกว่าผู้ช่วย ดำเนินงานของสสนะครับ ในสมัยท่าน พระท่านวัฒนาสวเหมนะครับ ที่เอ่อท่านดำรงตำแหน่งเป็น รอง เอ่อ รัฐมนตรีช่วย กระทรวงมหาดไทยนะครับ แล้วก็ ยังเข้ามาดำรงตำแหน่งในองค์การบริหารส่วนจังหวัด เริ่มต้นตั้งแต่เป็นสมาชิก เมื่อก่อนเขาเรียกว่า สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ค่ะ
นะครับ และตอนหลังนี่มาเปลี่ยนเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ เป็นทั้งรองประธานสภา เป็นทั้งเลขานุการสภา เป็นทั้งประธานสภา แล้วก็มาได้รับ ให้ทำหน้าที่นะครับ เป็นรองนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ล่าสุดก็คือท่านนายกนันทิดา นะครับ แก้วบัวสาย
เรามองว่าการทำงานท้องถิ่นกับการทำงานในระดับกระทรวงนี้แตกต่างกันมากไหมคะ
เอ่อผมว่าในกรอบการทำงานนะครับ มันก็คล้ายๆกัน นะครับ โดยมุ่งเน้นเพื่อจะพัฒนาท้องถิ่นของเรา แล้วก็พัฒนาประเทศชาติ นะครับ ให้เจริญก้าวหน้านะครับ ให้ประชาชนอยู่ดีกินดีนะครับ มีรายได้ที่สมบูรณ์ แล้วก็ดำเนินการตามกรอบของรัฐบาลที่กำหนดแล้วก็วางกรอบเอาไว้นะครับ ตามนโยบายของรัฐบาล
ทางกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้ามีการฝากฝังอะไรมาเป็นพิเศษไหมคะถึงดู โดยเฉพาะในกลุ่มหกสสที่อยู่ในพรรคด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อันดับแรกนะครับ ก็ต้อง ต้อง ต้อง ต้องขอขอบใจนะครับ ต้องขอขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรี นะครับ ที่ให้ความไว้วางใจ นะครับ ที่ให้มาดำรงตำแหน่ง นะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่าน รองนายกท่านประวิตรนะครับ ที่ให้ความเมตตานะครับ อีกท่านหนึ่งก็ที่จะขาดเสียไม่ได้ก็คือท่านประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ก็คือท่านชนสวัสดิ์ชนสวัสดิ์อัศวเหมนะครับ ในฐานะที่ท่านเป็นประธานกลุ่มของสมุทรปราการก้าวหน้า นะครับ ซึ่ง พวกเราในฐานะที่เป็นกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้าเนี่ย เวลาเราทำงาน เราทำงานกันเป็นทีมนะครับ ก็ต้องมีการปรึกษาหารือกันก่อน ก่อนที่จะทำว่าเราจะทำอะไรกันนะครับ
คำว่ามือขวาของคุณเอ๋นี่มัน มันดูไอ้นั่นไหมคะ มันดูกดดันการทำงานตัวเองไหมคะ
เอ่อถามว่ากดดันไหมนะครับคือผมบอกแล้วว่าการทำงานนะมันอยู่ที่ตัวบุคคล นะครับถามว่ากดดันไหมไม่กดดันนะครับเพราะว่าผมมีเจตนาอยู่แล้วว่าการทำงานครั้งนี้นะครับเราก็จะทำงานให้ดีที่สุดตามกรอบหน้าที่ที่เราได้รับมอบหมายนะครับตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ
มีการพูดถึงถึงว่าในส่วนของพุ่งเป้าไปที่ว่าในปลายรัฐบาลแบบเนี้ย สสหลายคนก็อาจจะไม่อยู่พลังประชารัฐแล้วมีการฝากอะไรมาบ้างไหมคะ หรือว่ายังไง
คืออันนั้นนะผมคิดว่ามันเป็นการความเห็นส่วนตัวของเขา นะฮะเป็นความเอ่อเป็นความเห็นส่วนตัวของสสแต่ละท่านนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะเขาเรียกว่าต้องการที่จะหาสิ่งที่ดีสำหรับเขาอะนะครับมันอยู่ที่ตัวบุคคลของแต่ละคน นะครับ
แต่ทางอนาคตกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้านี่ยังยังตัดสินใจอนาคตทางการเมืองหรือยังคะหรือว่ายังไง
คือณวันนี้นะครับก็จะในในกลุ่มของสมุทรปราการก้าวหน้า นะครับก็ยังเป็นสสในนามของสสพรรคพลังประชารัฐ นะครับแล้วก็ ในอนาคตซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ผมก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องของสสเขานะครับแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ย องค์ประกอบมันมีหลายอย่างนะครับองค์ประกอบมันมีหลายอย่างการที่เราจะทำงานในเรื่องของพรรคการเมืองก็ดีการทำงานของในเรื่องระดับประเทศก็ดีมันก็ต้องมีการพูดคุยกัน นะครับเราทำงานกันเป็นกลุ่มนะครับไม่ไม่มีใครที่ว่าจะคิดหรือว่าแตกต่างอะไรเป็นเป็นเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ นะครับก็ทำงานกันก็ปรึกษาหารือกันตลอด
ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับขอบคุณมากนะครับพวกเราทุกคนขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก ครับ เบอร์ใช่ไหมฮะเบอร์ส่วนตัวเอ่อใช้เบอร์เลขาได้ไหม
ได้หมดอะไรที่ติดต่อรัฐมนตรีได้
โอเค เอ่อ ก็ก็ยังยังก็ก็ก็